กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายเนาะครับพี่น้องมื้อนี้มาเบิ่งทะเลหมอกเมืองเลยเนาะครับเนาะอยู่วัดจำปาทองเนาะครับอำเภอเมืองจังหวัดเลยเนาะครับ นี่ครับพี่น้อง ทะเลหมอกเนาะครับ บรรยาก นี่ครับเนาะ <coughs> นี่คือทะเลหมอกนะครับ <coughs> ถ้าเราจะไปภูทอกเราก็ต้องออกจากนี้ประมาณตีสี่นะครับ ให้ถึงภูทอกประมาณตีห้านะครับ ไปชมทะเลหมอก เมืองเลยนะครับ นี่คือศาลาการประเรียนนะครับ ของวัดจำปาทองที่เรามาพักนะครับ นี่คือสายหมอกนะครับพี่น้อง นี่คือสายหมอกนะครับแนมไปทุ่งนาเขาบ่เห็นเลยนะครับเนาะ ทุ่งนาสีขาวอุกลวกหมดเลยนะครับ มองหาอะไรไม่เห็นเลยนะครับ มองหา ข้าวแปลง นี่คือทะเลหมอกนะครับ พี่น้องเอ้ยพวกเนี่ยมายังกับเห็นครับ แนมหาภูบ่เห็นครับ แนมหาภูบ่เห็นพี่น้อง <coughs> สายหมอกมันแห้งครับนี่ นี่เขาเรียกว่าทะเลหมอกเมืองเลยนะครับ พี่น้อง โอ้ยหมอกแนมหากันบ่เห็นครับ หมอกลายพี่น้องเอ้ย แนมไปกุฏิกับมัวมืดครับ ครับพี่น้อง แต่ว่าเราบ่ได้ขึ้นภูทอกนะครับถ้าไปชมทะเลหมอกต้องไปชมที่ภูทอกเมืองเลยนะครับ อำเภอเชียงคานนะครับ แต่ว่าเราไม่ไปครับวันนี้เราก็กลับแล้ว วันนี้พบกับสายหมอกนะครับ <coughs> นี่คือชมบรรยากาศเช้าๆนะครับ เป็นต้นไทรนะครับนี่คือกุฏิ ติหลวงพ่อนะครับ กุฏิหลวงพ่อ
ห้องไอ้ที่งูห้องจะกระดุม หัวมันออกเลย
ดูมุมนี้นะครับมองเข้าไปในบ้านนะครับมองเข้าไปในกลาง ในหมู่บ้านนะครับจะไม่เห็นใครเห็นบ้านเลยนะครับ
โอ้ยนั่นมันวัดเขามามองเลย
นี่ครับ จะเป็นภาพที่สวยงามมากนะครับ ที่ไม่ค่อย ที่บ้านเราไม่ค่อยเห็นกันนะครับที่จังหวัดอำนาจเจริญไม่ค่อยจะ มีนะครับ บรรยากาศอย่างนี้นะครับ
โอ้ยจะขนาดมันเลยอยู่เมื่อเดือนหมอกไปอยู่เรื่องโอ้ เอาผมมาแบกผมยื้อไปเลย โอ้ย ตัวที่วันนี้ก็มันเงิน เนื้อ ไปใส่
ครับเนาะ ถ้ามาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้หลวงพ่อกำลังตีระฆังนะครับอยู่เช้าครับออกบิณฑบาตครับ ดูเช้าๆออกบิณฑบาตครับ จะมีโยมใส่บาตรวันนี้ครับมืดทึบเลย บ้านเราเห็นแสงแดดแล้วนะครับ <coughs> ถ้ามาคลิปนี้ก็ลืม กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ ขอเพียงจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ